สวัสดีค่ะ
มาพบกับแพมแพมนะคะ
และนัตตี้ค่ะ
ค่ะ
ในรายการ Nursing Sing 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 Sing
นะคะรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเลยนะคะ เพื่อที่จะแสดงความยินดีกับรุ่นพี่บัณฑิต พยาบาลรุ่นที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตของเรานะคะ
ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็จะไปทำการสัมภาษณ์รุ่นน้องๆนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างนะคะ ที่รุ่นพี่รุ่นสามของเราเนี่ยกำลังจะสำเร็จการศึกษาไปในครั้งนี้นะคะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าพี่ๆน้องๆเราจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง อยากรู้แล้ว
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ มาเร็วค่ะเร็วๆนะคะ พบเป้าหมายของเราแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
นะคะ ค่ะขอเรามาขอรายการ Nursing นะคะ
Nursing นะคะ
วันนี้เดี๋ยวจะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อจุนเพียวจ้ะ
ชื่อเพียวชื่อเก๋มาก
จูนเพียวนะคะ
เลิศไหมล่ะโอ้ยขี้มูกพี่ไหลไหมน้อง
เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
เผ็ดมากเลยส้มตำแซ่บแซ่บ
ค่ะก็คือว่าโอเคค่ะ
เอาเรื่องกันเลยนะคะ
ก็ ค่ะก็คือว่า
อ่ะอันนี้มาทำไมเหรอ
ค่ะเราเป็นก็คือ
เป็นรายการ Nursing ที่จะมาแสดงให้รุ่นพี่แสดงความคิดเห็นกับรุ่นพี่พยาบาลบัณฑิตรุ่นที่สามที่จะกำลังจะจบในเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่ารุ่นพี่รุ่นที่สามของเรากำลังจะสำเร็จการศึกษาไปนะคะพี่จุนเพียวรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เออก็ดีใจกับพี่เขาด้วยจ้าเดี๋ยวจะเรียกส้มตำพี่เขานะส้มตำอร่อยมาก
จริงปะเลิศ
เลิศมาก
จริง
ที่สุดนะคะเอาเป็นว่า
เลิศมากค่ะ
เอ่อแสดงความยินดีกับ
ขอสามคำไหมขอสามคำ
พี่รุ่นสามของเราอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งก่อน
อ๋อยังเหรอยังเหรออ๋อก็ยินดีกับพี่ด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆกับวิชาชีพพยาบาล
นะคะขอสามคำค่ะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
ขอเสริมคำค่ะ
ฉันเผ็ดมาก
ฉันเผ็ดมากค่ะ
ฉัน แบบ
ขอบคุณค่ะ
ปลาร้าตกจมูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัวไหนนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปรมฤทัยพงเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
ค่ะพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิรินาถชาวแขกชื่อเล่นชื่อพี่อุ๋มค่ะ
ค่ะก็พี่กำลังจะสำเร็จการศึกษาไปแล้วนะคะสำหรับพี่รุ่นสามของเรานะคะไม่ทราบว่าพี่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ พี่รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็แล้วก็เสียใจด้วยที่ไม่ได้เจอน้องๆ ไม่ได้เจออาจารย์อีกแล้ว แต่ก็ หวังว่าทุกคนเราก็จะได้มีโอกาสเจอกันอีกค่ะ
อืมเยี่ยมมากเลยนะคะ
แล้วพี่เลยค่ะรู้สึกอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่สำเร็จการศึกษาแล้ว แต่ว่าก็ยังมีความคิดถึงน้องๆ แล้วก็คณะแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกๆท่านค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมก็ถือว่า
ค่ะ ก็
อยากให้พี่ๆขอแบบสักสามคำสำหรับการ
ขอ ค่ะ สามคำเด็ดๆค่ะค่ะ
จบปีนี้นะคะ
ค่ะเริ่มจาก คนไหนดีคะพี่ก่อนเลยละกันค่ะ
คิดว่าพี่คิดไม่ออกอ่ะไปตัดต่อนะพี่คิดไม่ออก
ขอสามคำค่ะ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกค่ะเลิศมากค่ะ
ค่ะ
มากค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับพี่
อ๋อสำหรับพี่หลังคาก็ เธอแน่มาก
เธอนะคะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อจริงคะ
เอา
ชื่อเอาทั้งสองชื่อเลยก็ได้นะคะ
ชื่อปริศนาบุญประดิษฐ์ค่ะชื่อชื่ออีทค่ะ
ค่ะ ก็พี่กำลังจะสำเร็จการศึกษาไปแล้วนะคะก็อยากจะถามความรู้สึกค่ะว่าพี่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ก็เหนื่อยมานานอะนะคะ ก็ก็สำเร็จการศึกษาแล้วก็ยินก็ดีใจกับตัวเอง
ค่ะ
ดีใจว่าตัวเองทำได้แล้ว แล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยค่ะ
อืมค่ะ
สุดท้ายนะคะ ขอสามคำ
ขอสามคำค่ะเท่านั้นค่ะ
ยิ้มเบิกบานนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ คือยังไม่ตั้งตัวนะคะเดี๋ยวอ่า
ค่ะ
อ่าจบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะดีใจด้วยนะคะ
จบแล้ว ดีใจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
คนสวยคนสวยประจำคณะเรานะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ปอนะจ๊ะ
ชื่อจริง
ชื่อวิจิตราภาวุธค่ะ ค่ะ พี่ก็พี่กิ่งนะคะ ชื่อสุภาวดีนะคะ ไม่มีไมค์กันเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาที่เป็นไมค์
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็กำลังจะสำเร็จการศึกษาไปแล้วกำลังจะสำเร็จการศึกษานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะถามความรู้สึกพี่นะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะที่แบบว่ามาอยู่ณตรงนี้ได้ เพราะว่าเข้ามาแรกๆก็แบบเฮ้ย ใช่แล้วเหรอขึ้นวอร์ดก็แบบแอบร้องไห้บ้างแบบเฮ้ยไป มันมันใช่หน้าที่ของฉันไหมที่ต้องมาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่นั้นจุดๆนั้นพี่ก็ผ่านมาได้ถึงวันนี้แล้วก็ได้ออกไปเป็นพยาบาลวิชาชีพที่ดีพี่ก็ภูมิใจมากค่ะ
ค่ะแล้วพี่กิ่งกิ้งกงกงนะคะรู้สึกอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ว่าเออมันก็รู้สึกดีนะที่เราได้ทำอะไรประโยชน์นู่นนี่นั่นให้กับคนไข้อะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกอืมค่อนข้างจะภูมิใจแล้วก็พอจบใช่ไหม โคตรภูมิใจค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อยากจะให้รุ่นพี่สองคนฝากข้อคิดกับน้องๆรุ่นต่อไปด้วยนะคะค่ะ
สำหรับพี่ก็ ความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะคำตายตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ของพี่ก็ชีวิตคุณถูกกำหนดไปแล้วนะคะ ให้มาเป็นพยาบาลยังไงคุณก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดี
ค่ะ
ที่สุดณตรงจุดๆนี้อ่า
โอเคค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอแค่สามคำเท่านั้นค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะ
โอเคค่ะ สามคำค่ะ รู้สึกจะถามเยอะไปนะสองคนนี้
สามคำแล้ว
ค่ะ
สามคำแล้ว มันค่อนข้างที่จะลำบากใจนะ
เอาสำหรับพี่ก็คุณทำได้ค่ะ
คุณทำได้ค่ะ
เลิศ
แล้วพี่
เลิศตรงนี้แหละ
มากค่ะ
กิ่งล่ะคะ
รักนะจุ๊บจุ๊บได้ไหมรักสี่คำ
รักนะจุ๊บๆค่ะ สี่คำนะคะโอเคไม่ว่ากันนะคะโดนค่ะ
สี่คำแต่ก็โดนนี่
รู้สึกปลื้มใจภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะเพราะว่ากว่าจะจบได้เนี่ยก็ยากลำบากเหมือนกันเพราะว่าต้องขึ้นฝึกปฏิบัติแล้วก็เรียนหนักอะค่ะแต่ก็แบบภูมิใจแล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ได้จบพร้อมกันค่ะค่ะ
อยากให้พี่ลูกตาลนะคะฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อไปนะคะ ที่จะขึ้นมาเป็นรุ่นพี่นะคะ
อ๋อก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะตั้งใจฝึกแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือเชื่อฟังครูบาอาจารย์ให้มากๆนะคะเพราะว่าความรู้อะที่ได้จากบนบอร์ดเนี่ยจะได้นำไปใช้อย่างแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเราขอแค่สามคำค่ะให้พี่ลูกตาลนะคะ
มันเลิศมาก
มันเลิศมาก
ค่ะโดนใจจี๊ดๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
พยาบาลนะครับที่เป็นวิชาชีพที่เรา จะต้องทำงานในอนาคตนะครับ ก็รู้สึกรักอาจารย์รักน้องๆรักสถาบันครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้พี่ฝากเอ่อข้อคิดสำหรับน้องๆนิดนึงค่ะ
ข้อคิดก็คือ อดทนและอดทนและอดทนครับ
โอเคค่ะสรุปว่าอดทนแล้วกันนะคะ
นะครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตนะครับเห็นหน้าเด็กๆอยู่ปีสี่จบแล้วนะครับไม่ใช่อยู่ปีหนึ่งนะครับ
ค่ะพี่อาร์ตของเราก็จะสำเร็จการศึกษาปีนี้ปีนี้แล้วนะคะ ไม่ทราบว่าพี่อาร์ตมีความรู้สึกอย่างไรคะ
อืมก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับ ก็แบบว่าครั้งหนึ่งได้ได้เรียนจบปตรีเนาะจากที่ไม่เคยเรียนจบเลยนะครับ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
อ๋อค่ะค่ะเอ่ออยากให้พี่อาร์ตฝากข้อคิดถึงรุ่นน้องนิดนึงค่ะ
ก็สำหรับข้อคิดนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรา ถ้าเราจะทำมันให้สำเร็จนะครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้สาวสุดแซ่บประจำคณะเรานะคะชื่ออะไรคะแนะนำตัวสิคะ
แน่นอนค่ะนะตาสวยอย่างนี้ต้องชื่อแนนน้อยค่ะ
ก็เอ่อรุ่นพี่รุ่นที่สามของเรานะคะ ก็กำลังจะสำเร็จการศึกษาไปแล้วนะคะ อยากทราบว่าคุณนางน้อยค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรคะที่รุ่นพี่ของเราเนี่ยกำลังจะ
จบปีการศึกษาปีนี้นะคะ
อ๋อ ก็เรารู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึกว่าอยากความจริงแล้วว่าไม่อยากให้พี่ไปเลยอะอยากแบบว่าอยากให้พี่อยู่กับพวกเรานานๆเพราะว่าเออรักพี่เนาะพี่ก็แบบเป็นรุ่นพี่ที่แบบดีต่อเราเนาะเราเข้ามาปีหนึ่งพี่ก็คอยช่วยเหลือดูแล take care อย่างดีได้กินขนมด้วยที่สำคัญนะคะ
ความรู้สึกลึกซึ้งมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เราก็มาเจออาจารย์ผู้ชายคนเดียวในคณะของเรานะคะ อาจารย์สัทธาค่ะ ค่ะ คือเราอยากถามอาจารย์ค่ะว่ารู้สึกยังไงคะที่ นักเรียนรุ่นสามของเรากำลังจะจบสำเร็จการศึกษาไปในครั้งนี้ค่ะ
เอาแบบสดๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็รู้สึก ชื่นชมนะครับที่นักศึกษาแบบสามารถแบบว่าฟันฝ่าอุปสรรคมาจนสำเร็จการศึกษานะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่สามแล้วเนาะรุ่นน้องก็ต้องแบบตามรุ่นพี่ติดต่อไปเรื่อยๆเนาะก็รู้สึกภูมิใจกับเขาครับ
อืม อ่าอยากให้อาจารย์ขอสามคำค่ะสำหรับนักศึกษารุ่นสามของเราในครั้งนี้ค่ะ
นายแน่มากครับ
นายแน่
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการของ Nursing นะคะ เราก็
ในขณะที่เราเป็นรุ่นน้องนะคะ เราก็ขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่รุ่นที่สามของเราด้วยละกันนะคะ ยังไงก็ กลับออกไปทำงานแล้วก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมเยียนคณะพยาบาลของเราด้วยละกันนะคะ
ค่ะและในฐานะที่เป็นรุ่นน้องอีกคนหนึ่งของคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ ก็ขอให้รุ่นพี่ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะค่ะและสุดท้ายก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
ค่ะโชคดีนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมแวะมานะคะ
ค่ะพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะคะบ๊ายบายค่ะ
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.